สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับครูนะครับครูต้นนะครับสุภวัฒน์ชาวเกษมเนอะในรายวิชาการงานอาชีพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับวันนี้มาพบกันเรื่องการดูแลรักษาสวนและตกแต่งสวนครั้งที่สามแล้วนะครับนะมามาตรฐานการเรียนรู้ก็คือมาตรฐานที่ง หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับสำหรับตัวชี้วัดก็ตามนี้เลยนะครับนักเรียนต่อมากันที่จุดประสงค์วันนี้เราเรียนรู้ไปเราจะได้อะไรเรามาดูกันหนึ่งคือนักเรียนสามารถอธิบายสิ่งที่ใช้ในการตกแต่งสวนนะครับและก็ขั้นตอนในการตกแต่งสวนได้เนาะสองนักเรียนสามารถวางแผนโดยการวาดภาพสวนจำลองของเรานะครับจัดตกแต่งสวนจำลองของเราเนี่ยอย่างสร้างสรรค์และมีความแปลกใหม่และสุดท้ายก็คือนักเรียนนะครับจะมีทักษะและก็เห็นประโยชน์และความสำคัญของการจัดตกแต่งสวนนะครับก่อนอื่นเลยไหนลองมาช่วยครูคิดสิครับไหนลองช่วยกันตอบสิว่า ของที่ใช้ในการตกแต่งสวนที่บ้านของนักเรียนแล้วก็ที่นักเรียนเคยเห็นตามสวนสาธารณะหรือที่โรงเรียนเนี่ยมีอะไรกันบ้างอ่าไหนลองช่วยกันคิดสิครับมีอะไรบ้างมีมานั่งถูกไหมมีอะไรอีกมี มีหินมีอะไรอีกครับมีอะไรมีน้ำพุอ่ามีอะไรอีก สิ่งของตกแต่งอ่าอะไรล่ะสิ่งของตกแต่งคืออะไรคืออะไรเครื่องปั้นดินเผาใช่ไหมหรือว่าอะไรอ่ามาดูกันอย่างแรกคืออะไรครับมีมานั่งถูกไหมมานั่งเนี่ยก็ให้สำหรับเรานั่งพักผ่อนถูกไหมครับเนาะสำหรับชมสวนนั่นเองต่อมาน้ำพุน้ำพุก็ เพิ่มความเย็นของ สวนของเราทำให้เรารู้สึกเย็นสบายถูกไหมครับมีเสียงน้ำไหลเนาะตลอดเวลาเนาะต่อมาพันไม้ก็อาจจะมีพันไม้ใหญ่พันไม้เล็กเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าพันแต่ละพันไม้เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับต่อมาศาลาศาลาก็อาจจะคล้ายๆกับม้านั่งโดยที่ม้านั่งเนี่ยครับก็เป็นม้านั่งทั่วไปเนาะแต่ส่วนศาลาเนี่ยอาจจะมีหลังคาคลุมถูกไหมช่วยบังแดดได้แล้วก็ช่วยให้เรา ดูชมสวนได้อย่างสบายถูกไหมครับต่อมากันที่หินอ่อนหินอ่อนก็ใช้สำหรับปูพื้นถูกไหมครับให้ความสวยงามกับสวนของเราแล้วก็มีอะไรอีกรูปปั้นและเครื่องปั้นดินเผาเมื่อกี้เหมือนที่เพื่อนบอกถูกไหมสีส้มๆถูกไหมครับและสุดท้ายมีอะไรหญ้าปูพื้นอ่าอันนี้คือสวนของครูที่ครูได้ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนแต่นักเรียนอาจจะมี ความคิดที่เคยเห็นอาจจะเคยเห็นที่สิ่งของตกแต่งที่แตกต่างจากครูก็ได้บางคนอาจจะเห็นรูปปั้นสัตว์ถูกไหมถูกไหมครับเนาะหลายอย่างมากเลยอ่ายอดเยี่ยมมากเลยสำหรับยกตัวอย่างการยกตัวอย่างของนักเรียนนะอ่าครับอ่าสำหรับในวันนี้นะครับพิเศษมากๆเลยครูก็มีคลิป การจัดตกแต่งสวนมาให้นักเรียนได้ชมกันด้วย แล้วตั้งใจชมนะครับ และเดี๋ยวครูมีคำถามเนาะถามระหว่างคลิปด้วยโอเคไหมครับว่าในคลิปมีอะไรบ้างเนาะโอเคเราไปชมคลิปกันเลย
สวนเป็นองค์ประกอบหนึ่งของบ้าน นอกจากที่เราจะตกแต่งบ้านให้สวยงามแล้ว สวนก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้บ้านน่าอยู่ การตกแต่งสวนนั้นต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์เพื่อทำให้สวนสวยงาม สิ่งที่ใช้ตกแต่งสวนมีให้เลือกมากมาย เช่น หนึ่ง พันไม้ ก็จะประกอบไปด้วย ไม้ประธาน จะเป็นไม้ยืนต้น มีความสูงพอที่จะสามารถให้ร่มเงาและกันลมได้ นอกจากนี้ยังเป็นจุดที่ดึงดูดสายตาด้วย ไม้ประธาน เช่น อินทนิล ปาล์ม พญาสัตบรรณ ลีลาวดี จามจุรี ราชพฤกษ์ โมก กรรณิกา กาหลง ไม้พุ่ม เป็นต้นไม้ที่มีสีดอก สีใบ และลวดลายที่หลากหลาย การปลูกไม้พุ่มให้สวยนั้นควรมีมากกว่าหนึ่งระดับ เพื่อให้ลดหลั่นและเกิดมิติ นิยมใช้ปลูกประดับแปลง ปลูกริมขอบทาง ไม้พุ่ม เช่น เฟื่องฟ้า เข็ม ชบา มะลิ พุดซ้อน ช้อนนาง ไม้คลุมดิน มักจะปลูกเป็นกลุ่มก้อนติดกัน มีหลายสีหลายลวดลายให้เลือก นิยมปลูกประดับแปลง ไม้คลุมดิน เช่น ผักเป็ดด่าง แววมยุรา ฟ้าประดิษฐ์ แพรเซี่ยงไฮ้ กระดุมทองเลื้อย คุณนายตื่นสาย เศรษฐีเรือนนอก เศรษฐีเรือนใน หญ้าเป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันการพังทลายของหน้าดิน และสามารถเหยียบย่ำได้ หญ้าที่นิยมปลูก เช่น หญ้านวลน้อย หญ้ามาเลเซีย วัสดุปูพื้น โดยไม่ได้รวมถึงหญ้า เช่น อิฐ หินต่างๆ หรือกรวด จะนิยมปูทางเท้า หรือจัดวางเป็นกลุ่มก้อนร่วมกับไม้ประธาน ไม้พุ่ม ไม้คลุมดินที่ปลูกไว้ เพื่อเพิ่มความสวยงาม และยังช่วยลดการกระแทกของฝนกับหน้าดินอีกด้วย รูปปั้นและเครื่องปั้นดินเผา ควรเลือกขนาดให้เหมาะสมกับขนาดของสวนที่จัดไว้ ม้านั่ง ชุดสนามและศาลา เป็นสิ่งที่สามารถใช้ต้อนรับแขกที่มาเยี่ยมเยียนได้ เพื่อให้ได้นั่งพักผ่อนท่ามกลางสวนที่สวยงาม โดยเลือกขนาดของม้านั่ง ชุดสนาม หรือศาลาให้เหมาะสมกับพื้นที่ของสวน น้ำและไฟ โดยบางบ้านอาจจะตกแต่งสวนด้วยน้ำตก น้ำผุด น้ำพุ เพื่อเพิ่มความมีชีวิตชีวาให้กับสวน นอกจากนี้ยังสามารถติดไฟให้ส่องที่โคนต้นไม้ เพื่อเพิ่มความสวยงามของสวนในยามค่ำคืนได้อีกด้วย
อ่าเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่ได้ดูคลิปของครูแล้วเป็นไงบ้างครับอ่าคลิปการจัดและตกแต่งสวนของเราเป็นไงบ้างครับมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างอ่าดูเสร็จแล้วต้องช่วยครูตอบคำถามได้นะโอเคไหม มาเริ่มกันเลยคำถามแรกสิ่งที่ใช้ในการตกแต่งสวนมีอะไรบ้างนะ อ่ามีคนบอกอะไรครับรูปปั้นมีอะไรอีกมีหญ้า อ่ามีอะไรครับมีรูปปั้นถือโคมไฟถูกไหมมีอะไรอีก มีมานั่งอ่าโอเคเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างเนาะอันที่หนึ่งคือพันไม้ถูกไหมครับเขานำเสนอที่พันไม้ก่อนเนาะมีต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กเดี๋ยวเราไปจะไปดูกันนะครับว่ามีต้นไม้แบบไหนบ้างเนาะอันที่สองก็จะเป็นวัสดุปูพื้นวัสดุปูพื้นมีอะไรบ้างมีหญ้ามีหินถูกไหมครับอ่าและอันที่สามเป็นรูปปั้นที่นักเรียนบอกเลยเห็นชัดๆเลยรูปปั้นชูโคมไฟถูกไหมครับเนาะแล้วก็เครื่องปั้นดินเผาแล้วก็สี่มีม้านั่งชุดสนามและก็ศาลาและสุดท้ายก็คือน้ำและไฟถูกไหมครับเนาะสิ่งของเหล่านี้ครับเป็นสิ่งของที่นิยมมาใช้ในการจัดและตกแต่งสวนซึ่งขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็รูปแบบของสวนของเรานั่นเองนะครับสามารถเลือกใช้ได้เลยเนาะเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยคือพันไม้นะครับพันไม้ของเราอย่างแรกไม้ประธานไม้ประธานคืออะไร ไม้ประธานคืออะไรครับไม้ประธานคือต้นไม้ขนาดใหญ่เลยถูกไหมมีต้นอะไรบ้างนะที่เขาบอกมีต้นจามจุรีถูกไหมมีลีลาวดีมีอะไรอีกครับมีอินทนิลเนี่ยครับจากรูปนักเรียนจะได้เห็นรูปของครูอีกรอบหนึ่งเนาะเป็นไงครับต้นไม้ขนาดใหญ่เนี่ยอายุหลายปีนะครับมีความสูงเกินหกเมตรนะครับสามารถใช้เป็นฉากหลังให้ร่มเงา แล้วก็เป็นที่แนวกันลมได้นะครับเนาะโดยต้นไม้ใหญ่เหล่านี้เราเรียกว่าไม้อะไรครับไม้ประธานนั่นเองอ่าอันที่สองก็คือไม้พุ่มไม้พุ่มมีอะไรบ้างครับมีอะไรนะจากรูปมีเฟื่องฟ้ามีเทียนทองถูกไหมอ่าเป็นต้นไม้นะครับที่มีความสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับมีสีดอกสีใบที่สวยงามลวดลายหลากหลายถูกไหมครับนิยมใช้ปลูกประดับแปลงนะครับเนาะแล้วก็เป็นรั้วกั้นบังตาด้วยถูกไหมครับและปลูกไว้ริมขอบทางเช่นเทียนทองถูกไหมอย่างจากรูปเลยถูกไหมครับมีเฟื่องฟ้ามีมะลิอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมฮะอ่า มาต่อกันที่ไม้คลุมดินนะครับนักเรียนไม้คลุมดินคืออะไรไม้คลุมดินคือพันไม้ที่มีความสูงไม่เกินสามสิบเซนติเมตรนะครับมักจะปลูกเป็นกลุ่มๆติดกันที่มีลวดลายสวยงามแล้วก็มีหลายสีให้เลือกสรรมากมายเลยนะครับนิยมปลูกแทนหญ้านั่นเองเนาะจะมีต้นอะไรบ้างมีแววมยุราฟ้าประดิษฐ์แล้วก็ผักเป็ดด่างนะครับเนาะอ่า มาต่อกันที่หญ้านะครับหญ้าก็เป็นพืชคลุมดินนะครับที่ช่วยป้องกันการพังทลายของหน้าดินซึ่งหญ้าเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่หญ้านวลน้อยแล้วก็หญ้ามาเลเซียนะครับหญ้านวลน้อยเนี่ยจะเป็น ใบแหลมๆเล็กๆนะครับส่วนหญ้ามาเลเซียเนี่ยจะเป็นใบใหญ่ๆนะครับเนาะโดยสามารถเหยียบย่ำได้นะโอเคไปต่อกันที่ วัสดุปูพื้นนะครับวัสดุปูพื้นก็จะมีอิฐหินกรวดนะครับเป็นวัสดุที่ไม่ใช่หญ้าเนาะนิยมใช้ปูทางเท้าภายในสวนเพื่อเดินหรือตกแต่งนั่นเองนะครับนิยมจัดวางเป็นกลุ่มก้อนรวมกับการปลูกไม้ประธานหรือไม้พุ่มหรือไม้คลุมดินเล็กๆนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อความสวยงามอำนวยความสะดวกในการที่ไม่ต้องตัดหญ้าถูกไหมครับแล้วก็ลดแรงกระแทกที่น้ำฝนเนี่ยจะกระทบต่อดินทำให้ดินเนี่ยกระเด็นได้ต่อมาที่รูปปั้นและเครื่องดินเผารูปปั้นและเครื่องดินเผานะครับนิยมมาเป็นนำมาเป็นจุดสนใจในสวนของเราถูกไหมตั้งเพื่อความเด่นเป็นสง่าถูกไหมการเลือกรูปปั้นเนี่ยจะเลือกรูปปั้นดินเผาที่มาจัดวางเนี่ยหรือตกแต่งเนี่ยควรจะพิจารณาจากอะไรบ้างหนึ่งขนาดของสวนสองรูปแบบของสวนเป็นสำคัญนะครับโดยที่สวนขนาดเล็กเนี่ยก็ควรจะใช้รูปปั้นเล็กๆถูกไหมฮะและส่วนที่ขนาดใหญ่ก็สามารถใช้รูปปั้นขนาดใหญ่ได้ถูกไหมครับเนาะสวนญี่ปุ่นและสวนจีนเนี่ยจะนิยมตกแต่งด้วยตะเกียงสะพานเล็กๆแล้วก็อ่างน้ำนะครับมาจากรูปจะเห็นนักเรียนจะเห็นรูปปั้นเนาะถูกไหม อ่าไปต่อกันที่สี่มานั่งชุดสนามและศาลาอ่าดูรูปก่อนดูรูปมานั่งก็คือโต๊ะหินอ่อนนั่นเองมีศาลาแล้วก็โต๊ะเก้าอี้ตัดลวดลายต่างๆถูกไหมครับเป็นสิ่งของที่ไว้สำหรับผู้มาเยี่ยมเยียนนะครับได้นั่งพักผ่อนท่ามกลางสวนที่สวยงามนั่นเองเนาะส่วนใหญ่เนี่ยทำจากหินเหล็กนะครับเหล็กพ่นสีเพื่อกันสนิมแล้วก็เนื้อไม้เนื้อแข็งเนาะเพราะมันจะต้องอยู่กลางแจ้งนะครับเราควรพิจารณาจากว่าเหมือนเดิมเลยถ้าสมมุติสวนเราใหญ่มานั่งเราก็ใหญ่ได้ศาลาเราก็ใหญ่ได้ถูกไหมถูกไหมครับเนาะแล้วถ้าสวนเราเล็กเราอาจจะใช้เก้าอี้ย่อมๆเก้าอี้ตัวเล็กๆถูกไหมครับหรืออาจจะใช้เป็นมานั่งในการจัดตกแต่งสวนของเรานั่นเองนะครับสวนแบบไทยก็ควรจะตั้งศาลาไทยถูกไหมสวนแบบยุโรปก็ควรตั้งโต๊ะหรือว่าเก้าอี้โลหะดัดลายต่างๆเนาะเพื่อจัดให้เป็นมุมพักผ่อนในสวนของเรานั่นเองครับต่อกันที่น้ำและไฟน้ำและไฟเนี่ยเป็นสิ่งที่ ตกแต่งแล้วเพิ่มชีวิตชีวาให้กับสวนโดยน้ำเนี่ยนักเรียนคิดภาพสิถ้าสมมติเราหลับตานะแล้วเราจะเห็นว่า เราจะได้ยินไม่ใช่เห็นสิเราจะได้ยินเสียงน้ำตกไหลเงี้ยจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นถูกไหมเหมือนเราจะได้จินตนาการว่าในเราอยู่ในสวนท่ามกลางธรรมชาติเลยถูกไหมครับอยู่ที่น้ำตกอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะไฟเนี่ยเป็นไฟจะส่องสว่างได้ก็ต่อเมื่อกลางคืนถูกไหมถ้าสมมติสวนเรามืดเรามีไฟเมื่อส่องไปที่ต้นไม้ประธานของเรานะครับก็จะทำให้ต้นไม้ประธานของเราเนี่ยเด่นขึ้นถูกไหมทำให้สวนเนี่ยมีความแตกต่างกันในเวลากลางวันแล้วก็กลางคืนถูกไหมก็จะได้ฟีลลิ่งต่างๆที่ต่างกันไปเนอะดูจากภาพเนี่ยจะเป็นการตกแต่งสวนมีการใช้น้ำตกถูกไหมครับมีการใช้พันไม้ที่สวยงามมากๆเลยเนาะ อ่าเรามาทบทวนความรู้กันหน่อยดีกว่าครับนักเรียนหลังจากที่เราเรียนไปแล้วเนาะครูมีคำถามดังนี้เลยช่วยกันตอบหน่อยนะ นักเรียนคิดว่าพันไม้ชนิดใดนิยมนำมาเป็นไม้ประธานไม้ประธานต้องมีลักษณะยังไงนะ ต้นใหญ่หรือต้นเล็กนะ ต้นใหญ่ถูกไหมครับอ่ายกตัวอย่างหน่อยยกตัวอย่างหน่อยมีอะไรบ้าง มีราชพฤกษ์ถูกไหมมีอะไรอีกลีลาวดีและมีอะไรอีกอ่าอินทนินนี่พันไม้อันนี้ครับเป็นพันไม้ใหญ่เนอะครับนิยมนำมาใช้เป็นไม้ประธานนั่นเองอ่าอ่ามาที่คำถามถัดไปเลยครับคำถามถามว่าถ้าสมมตินักเรียนต้องการรั้วกั้นบังตานักเรียนจะเลือกปลูกพันไม้ชนิดใดอ่า ชนิดใดนะมีตะโกนคนตะโกนบอกอะไรนะครับเข็มมีอะไรอีก มีอะไรอีกชบาอ่าถูกต้องครับมีเข็มมีชบาและก็มีเทียนทองอันนี้คือเป็นการยกตัวอย่างของเพื่อนๆเนาะต่อกันที่ถ้าสมมตินักเรียนจะต้องการปลูกพันไม้ ชนิดใดเพื่อประดับตกแต่งขอบแปลงหรือคลุมพืชแทนหญ้าเพื่อความสวยงามนักเรียนจะใช้อะไร ใช้ต้นอะไรเอ่ยใช้ต้นอะไรเอ่ยใช้อะไรอ่ามีคนตอบแล้วผักเป็ดด่างมีอะไรอีก มีอะไรอีกครับมี คุณนายตื่นสายและสุดท้ายมีอะไรครับกาบหอยแครงแคะโอ้ยต้นไม้นะเยอะแยะมากมายเลยนะครับนักเรียนอันนี้เป็นการยกตัวอย่างของครูเนาะที่ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนเห็นภาพนั่นเองนะครับ จากที่นักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับสิ่งของที่ใช้ในการตกแต่งสวนไปแล้วนะครับครูอยากให้พวกเราเนี่ยครับช่วยกันวิเคราะห์หน่อยสิว่าแนวทางในการจัดตกแต่งสวนแต่ละประเภทของเราเนี่ยครับโดยใช้สิ่งของที่เราเรียนมาเมื่อกี้ในการจัดตกแต่งสวนเนาะให้ทำให้เราสวนของเราเนี่ยครับสวยงามจะทำอย่างไรแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรกับเราหรือผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านหรือบ้านของเราโดยที่ให้พวกเรานะครับเขียนเป็นภาพความคิดเนาะให้เวลาสักแป๊บหนึ่งโอเคไหมครับอ่าโหยมีเพื่อนส่งคำตอบมาแล้วเร็วมากเลยโหเก่งมากเลยครับเพื่อนบอกว่าอันนี้ครูสรุปมาให้เนาะเพื่อนบอกว่าให้นำต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับมาปลูกเพื่อให้เกิดร่มเงานะครับมีการใช้หินใช้กรวดหรือหญ้านะครับมาเป็นทางเดินเนาะแล้วก็มีการทำน้ำตกขนาดเล็กอ่ามีการใช้โคมไฟส่องที่โคนต้นไม้ประธานเพื่อให้สวนมีความแตกต่างระหว่างกลางวันและก็กลางคืนนะครับเพื่อนบอกอีกว่ายังมีการเอารูปปั้นต่างๆมาตกแต่งในมุมต่างๆของสวนของเรานะครับมีการนำศาลาเล็กๆหรือม้าหินอ่อนนะครับมาจัดตกแต่งสวนของเราให้เกิดความสวยงามและเราสามารถเข้าไปใช้เพื่อพักผ่อนหย่อนใจได้อ่าและเพื่อนยังบอกอีกว่าผลดีที่เกิดขึ้นต่อผู้อยู่อาศัยก็คือ อ่าคือทำไม เกิดความร่มรื่นเหมือนอยู่ในธรรมชาติถูกไหมครับเมื่อเราไปนั่งอยู่ในสวนแล้วเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายสดชื่นอยู่ตลอดเวลานะครับเป็นที่พักผ่อนในเวลาว่างของเรานั่นเองนะครับเนาะอ่าเราก็มาต่อกันที่ คำถามเสริมความรู้ครูมีคำถามถามว่าอ่าดูจอนะครับนักเรียนคิดว่าข้อใดเป็นสิ่งตกแต่งที่ทำให้สวนมีการเคลื่อนไหวและเป็นธรรมชาติระหว่าง หนึ่ง ศาลา สอง น้ำตกจำลอง สาม รูปปั้น สี่ ก้อนหิน อันไหนหน้าที่มีการเคลื่อนไหวและเป็นธรรมชาตินะตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลย เฉลยก็คือ น้ำตกจำลองนั่นเองนะครับเหตุผลเพราะน้ำตกจำลองเนี่ยครับจะมีเสียงน้ำที่ไหลอยู่ตลอดเวลาเหมือนน้ำตกที่อยู่ในธรรมชาตินั่นเองนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงในธรรมชาติเนาะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมอ่าไปต่อกันที่ อันนี้กันเลยก็คือให้นักเรียนนะครับร่วมกันวิเคราะห์ผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติและไม่ปฏิบัติในการจัดตกแต่งสวนโดยให้พวกเราเนี่ยเขียนเป็นแผนภาพความคิดอีกแล้วอ่าโดยที่เราลองคิดซิว่าจัดตกแต่งสวนที่บ้านเนี่ยผลที่เกิดขึ้นถ้าสมมติปฏิบัติผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรและไม่ปฏิบัติผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรนะครับให้เวลาแป๊บนึงอ่ะช่วยกันคิดแล้วช่วยกันตอบขึ้นมาเลย อ่ามีคนตอบแล้วปฏิบัติก็คือทำทำไมครับให้บ้านร่มรื่นเย็นสบายผู้ผู้อาศัยนะครับรู้สึกสดชื่นตลอดเวลาถูกไหมและถ้าไม่ปฏิบัติล่ะจะเป็นอย่างไร บ้านไม่มีความร่มรื่นนั่นเองก็คือการตรงกันข้ามคือบ้านไม่มีความร่มรื่นผู้อยู่อาศัยรู้สึกไม่สดชื่นนั่นเองนะครับ ครูมีคำถามถามว่าถ้านักเรียนช่วยกันดูแลสวนของบ้านให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสะอาดอยู่เป็นประจำทุกวันแสดงว่านักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ข้อไหนอ่า อุ้ยคำถามนี้แปลกใหม่มากเลยนะ ข้อไหนเอ่ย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  เฉลย คือการมีความรับผิดชอบการเป็นผู้มีระเบียบวินัยมีความขยันและก็มีความมานะอดทนและก็มีจิตสาธารณะถูกไหมครับเหมือนการทำสวนเนี่ยเราก็มีการช่วยคุณพ่อคุณแม่หรือการช่วยกันในครอบครัวนะครับจัดตกแต่งสวนของเราให้เกิดความสวยงามเนาะคุณพ่อหรือคุณแม่อาจจะมอบหมายให้เราเช่นตัดหญ้าถูกไหมครับอาจจะปลูกต้นไม้ถูกไหมฮะการปลูกต้นไม้อาจจะทำให้สร้างระเบียบวินัยให้กับเรามีการเก็บต้นไม้ใบไม้ใบหญ้าถูกไหมครับแล้วก็เป็นสร้างความขยันอดทนถูกไหมการตัดหญ้าพอแล้วถ้าสมมติมีพื้นที่สวนมากเนี่ยเราก็จะต้องใช้ความมานะและอดทนในการตัดหญ้าถูกไหมแล้วก็มีจิตสาธารณะก็คือช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะครับเรามาต่อกันที่ขั้นตอนการตกแต่งสวนกันเลยดีกว่าครับนักเรียนโดยที่ขั้นตอนการตกแต่งสวนเนี่ยหมายถึงการตกแต่งสวนให้สวยงามประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายถูกไหมครับโดยมีขั้นตอนดังนี้หนึ่งเราต้องสำรวจและวิเคราะห์ก่อนว่าเรามีพันไม้เนี่ยเดิมของเราเนี่ยครับมีอะไรบ้างแล้วก็อันไหนที่เราจะเก็บไว้อันไหนบ้างที่เราจะย้ายออกดินนั้นน่ะมีความสมบูรณ์หรือเปล่าถูกไหมครับบริเวณไหนที่มีความรกร้างถูกไหมฮะแล้วบริเวณไหนที่มีช่องว่างหรือว่าเป็นบริเวณที่ว่างอยู่สิ่งใดบ้างที่เราจะใช้ ตกแต่งและสิ่งใดที่บ้างที่แตกหักไปแล้วชำรุดไปแล้วแล้วเราก็จดบันทึกไว้ถูกไหมครับว่าอันไหนใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้ตรงนี้ยังว่างอยู่ตรงนั้นยังรกถูกไหมครับเนาะอ่าอันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งก็คือสำรวจและวิเคราะห์สวนของเราก่อนว่าเป็นสวนแบบไหนนะครับประเภทไหนนะฮะต่อมา ออกแบบสวนใหม่นะครับโดยที่ใช้หลักศิลปะเหมือนที่ครูได้สอนไปแล้วเนาะแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับรูปแบบของสวนประเภทต่างๆสิ่งของในการตกแต่งสวนโดยนำสามเหล่าสามสิ่งเหล่านี้ครับมาประยุกต์ใช้รวมกันร่างเป็นภาพสองมิติหรือสามมิติตามความถนัดของนักเรียนแล้วระบายสีให้สวยงามสมจริงเลยเพื่อจะเป็นแนวทางในการจัดตกแต่งสวนของเราเนาะโอเคไหมครับจะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น อ่าต่อมาที่ปรับพื้นที่อันนี้จะเป็นลงมือปฏิบัติแล้วนะจะไปปรับพื้นที่ย้ายพันไม้และสิ่งของที่เราไม่ต้องการออกโอเคไหมครับแล้วมีการเตรียมดินบริเวณที่จะปลูกพันไม้ใหม่นะฮะมีการทำความสะอาดบริเวณที่จะวางสิ่งของที่ตกแต่งถูกไหมครับมีการโรยปูนขาวทำอาณาเขตที่จะต้องปลูกพันไม้ใหม่หรือตั้งวางสิ่งของที่ตกแต่งไว้โอเคไหมครับเหมือนเป็นการร่างจริงๆโดยการใช้ปูนขาวเนี่ยวงไว้ว่าตรงนี้เราจะปลูกอะไรถูกไหมครับเป็นวงใหญ่วงเล็กเนี้ยนักเรียนสามารถทำได้เลยเนาะตามขนาดของต้นไม้นั่นเองแล้วก็ตามขนาดที่นักเรียนได้ออกแบบไว้นะครับเนาะต่อมา สี่ เมื่อเราเตรียมพื้นที่เสร็จแล้วเราก็จะต้องมาเลือกซื้อสิ่งของตกแต่งสวนของเราโอเคไหมครับตามแบบที่เราร่างเอาไว้โดยซื้อในแถวเดียวกันเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางแล้วก็การขนส่งอีกด้วยนะครับนะต่อมาปลูกพันไม้นะครับเมื่อกี้เราไปซื้อของตกแต่งใช่ไหมซื้อของตกแต่งไม่ว่าจะเป็นต้นไม้พันไม้เสร็จปุ๊บเราก็จะกลับมาปลูกพันไม้ของเรานะครับโดยการวางสิ่งของตกแต่งสวนตามที่เราออกแบบเอาไว้โดยปลูกพันไม้ประธานก่อนก็คือปลูกไม้ที่ต้นใหญ่ก่อนตามด้วยไม้พุ่มไม้คลุมดินปูหญ้าและสุดท้ายก็คือปูทางเดินนั่นเองอันนี้ก็จะได้สวนของเราที่ตามที่เราออกแบบได้อย่างสวยงามแล้วต่อกันที่อ่าเรามาช่วยกันสรุปความคิดซิว่าการดูแลรักษาและตกแต่งสวนเนี่ยเราจะสรุปออกมาได้ในรูปแบบไหนโดยสรุปให้เป็นความคิดรวบยอดนะครับสรุปได้ยังไงเอ่ยอ่า เอาโอ้เฉลยเลยเหรอเนี่ยเฉลยเลยก็ได้อะ คือการดูแลรักษาสวนเนี่ยครับนักเรียนจะทำให้สวนสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็การตกแต่งสวนเนี่ยจะทำให้สวนเนี่ยครับเกิดความสวยงามสร้างบรรยากาศให้กับผู้อยู่อาศัยนะครับแล้วก็ผู้มาเยี่ยมเยียนนะภาษาง่ายๆคือเราอยู่แล้วเรารู้สึกเย็นสบายนะครับรู้สึกพักผ่อนเป็นที่ พักผ่อนหย่อนใจของเรานั่นเองนะครับเนาะ อ่าและแล้วก็มาถึงกิจกรรมของเราในวันนี้นะครับนักเรียนครูก็อยากให้นักเรียนนะครับแบ่งกลุ่มนะครับแล้วก็ รวมกลุ่มกันว่าจะจัดตกแต่งสวนจำลองในแบบที่ตัวเองสนใจมาหนึ่งประเภทโดยใช้หลักที่เราได้เรียนกันมาแล้วถูกไหมครับโดยการวางแผนออกแบบวาดภาพถูกไหมครับเป็นสวนจำลองเขียนสิ่งของที่นักเรียนจะต้องการใช้ในการจัดตกแต่งแล้วก็มีเขียนขั้นตอนในการจัดตกแต่งด้วยนะครับแล้วก็ ระบายสีให้สวยงามมีความสร้างสรรค์แปลกใหม่และน่าสนใจนะครับและลงมือจัดสวนจำลองตามกลุ่มที่ตนเองได้แบ่งกันเอาไว้นะครับในวันนี้เนาะและหลังจากนั้นเราก็จะต้อง มาช่วยกัน ประเมินซิภายในกลุ่มว่าสวนจำลองของเราเนี่ยประสบความสำเร็จในการตามที่แผนที่เราวางไว้ไหมโอเคไหมครับโดยถ้าไม่ประสบความสำเร็จและมีข้อบกพร่อง เราจะแก้ไขข้อบกพร่องนั้นอย่างไรนะครับเนาะโอเคไหมอ่าเดี๋ยวให้เวลาไปทำกันเลยโอเคไหมครับ อ่าโดยที่วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง อ่าได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างเพื่อนมีการเพื่อนบอกว่าอะไรนะครับมีการจัดตกแต่งสวนถูกไหมวิธีการจัดตกแต่งสวน สิ่งของที่ใช้ตกแต่งสวนถูกไหมครับอ่า โดยเราสามารถจะสรุปความรู้ได้ดังนี้เนาะโดยที่สวนในบ้านของเราเนี่ยจะสดชื่นสวยงามได้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยต้องได้รับการดูแลถูกไหมครับอย่างถูกวิธีด้วยนะแล้วก็มีการเปลี่ยนพันไม้และสิ่งของ ตกแต่งใหม่เมื่อทรุดโทรมนะครับเนาะโดยการ วางแผนตามขั้นตอนที่เราได้เรียนมาเลยโอเคไหมเนาะอ่า สำหรับในวันนี้นักเรียนก็ สามารถนำสวนของเราที่จัดตกแต่งเนี่ย มาเสนอผลงานโอเคไหมครับหลังจากคาบนี้เนาะมาเสนอผลงานมาคุยกันว่าสวนของเพื่อนเนี่ยเป็นยังไงบ้างโอเคไหมครับแล้วก็ลองเสนอเป็นแผนภาพดูซิว่าเฮ้ยสวนของเราเป็นแบบนี้ของเธอเป็นแบบไหนสามารถแชร์กันได้นะครับแล้วหลังจากนั้นครูอยากให้นักเรียนนะครับช่วยกันจัดนิทรรศการจำลองสวนของนักเรียนภายในโรงเรียนเพื่อให้เพื่อนๆสมาชิกภายในโรงเรียนเนี่ยได้มาเห็นสวนของนักเรียนว่าเป็นอย่างไรแนวทางแนวคิดของสวนของนักเรียนนะครับเป็นอย่างไรเพื่อที่จะนำไปต่อยอดในการจัดสวนที่บ้านของตนเองต่อไปนะครับเนาะโอเค เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียนวันนี้เราก็เรียนเกี่ยวกับการ จัดตกแต่งและดูแลสวนของเราไปแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็สุดท้ายและสำหรับการจัดตกแต่งสวนนะสำหรับคลิปถัดไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นเดี๋ยวคอยติดตามนะครับสวัสดีครับ